นี่ยาปะเข้าสวนกับลูกไปเร็วกับมะม่วง
ไปเก็บมะม่วงกันนะครับ
นี่ยามาเร็ว
ตั้งแต่วันที่สี่เดือนหนึ่งนะครับ ลูกที่เอานี่ไว้นะครับ
นี่
นี่ครับ เริ่มเก็บแล้วครับ
ไปหมดเลยเหรอ
ก็ลูกใหญ่ๆแล้วตัดไปเลย
อ้าวนี่ยายังงับแล้ว
ลูกนี้นะครับที่ที่ทำไว้นะครับ หายไปแล้วอเมซอน ก็ฝ่ามือหนึ่งนะครับ
ลูกใหญ่อยู่นะดูดิ
อ่านี่กำลังเก็บ
เต็มเลย
ปีแรกนะครับ ปีแรก วันนี้เท่าไหร่วันนี้
ยี่สิบสองป่ะ
ยี่ยี่สิบสองครับยี่สิบสองเดือนสองใช่ปะ
ใช่
ยี่สิบสองเดือนสองชื่อชื่อมันชื่อพันธุ์อะไรนะ
น้ำดอกไม้สีทอง
น้ำน้ำมันสีทอง
ดูดิ
อยากฝ่ามือปะ
นี่
แต่ไม่เห็นมันสีมันทองเลย ชัวร์ปะเนี่ยพันชัวร์ปะเนี่ย
เขาต้องห่อวะเนี่ยแต่มันก็มีสีทองขึ้นนะแต่ไม่ใช่สุกนะยังไม่นิ่มนะยังไม่นิ่ม
นี่ครับ ไม่รู้ว่ามันเด็ดได้ยังด้วยเป็นพวงเลย เดี๋ยวไปบ่มเอา
เนี่ยเห็นไหมต้องเด็ดแล้วเนี่ยมันช้ำแล้วเนี่ย
เขาบอกว่าตรงนี้มันต้อง มันต้องต้องเหี่ยวตัวเนี้ย
มันไม่เห็นเหี่ยวเลย
เออไม่เหี่ยวหรอวะ
อันนี้เอาลองออกไปนะหรือว่าลูกเล็กอยู่
เอาลูกใหญ่ๆหน่อยเน้นลูกใหญ่เลย ลองกินดูก่อน อ่า นี่นะครับ ตรงนี้ก็มีอีก
ใหญ่ทั้งนั้นเลยอ่ะลูกสวยๆมันตกใจหมด
นิวเยียก็ไม่สนใจแม่มึงเลย ไปแล้วครับ เดี๋ยวเอาไปลองกินดูว่าจะเป็นยังไง